สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ มาอยู่ที่ห้องอัดเสียง <laughs> ห้องอัดกับห้องทำงานของผมคือห้องเดียวกัน <laughs> ข้างหลังก็จะเป็น เครื่องอัดสปอตอัดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรืออะไรมากมายนะครับนะก็จะมีอุปกรณ์เยอะหน่อย ไม่เยอะหรอกไม่เหมือนห้องอัดที่อื่นก็เรามีอยู่แค่นี้เองเลยครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ห้องอัดนะครับก็ของผมก็จะเป็นแบบง่ายๆสบายๆอันนี้คือสคริปต์ อัดสปอตที่ผมแต่งเอาไว้นะฮะก็คือ เอาสคริปต์ไว้ก่อนจอใหญ่คือสคริปต์ ผมจอเล็กก็คือ อัดสปอตจอเล็กเห็นไหม นี่ยังไงอัดสปอต นี่ใหม่นะครับใหม่ตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็ใช้แบบ mix ไม่ต้องใหญ่มากเล็กๆสบายๆอัดสปอตสบายๆนะครับที่จริงแล้วอัดเครื่องนี้แล้วก็ตัดแต่งในเครื่องนี้ได้อยู่นะครับแต่ของผมก็คือเวลาตัดแต่งผมจะต้องใช้ท่าที่สบายๆ ก็เลยต้องมาตัดแต่งที่เครื่องนี้นะครับ นี่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ ตัดแต่งที่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้จะมีตัวลำโพงที่เสียงดีหน่อยอันนี้คือกำลังตัดแต่งสปอตของ จัดรายการรถถล่มราคาอันนี้คือสปอตล่าสุดที่กำลังอัดอยู่นะครับยังไม่ได้ใส่เสียงเพลงก็คือตรงนี้ก็คือตัดท่อนที่ไม่ต้องการออกก่อนนะครับ ก็จะมี ตัดต่ออยู่แค่นี้แหละครับเพราะว่าเครื่องนี้จะเสียงดีหน่อยแล้วก็ตัดต่อเสร็จแล้วก็จะใส่เสียงเพลงเข้าไปนะครับคือจะเป็นเครื่องนี้ก็จะง่ายสุดแล้วนะครับเป็นเครื่องนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ในการแต่งตัดแต่งนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับเห็นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจะมี เครื่องอัดแล้วก็จะมีเครื่องแต่งเสียงแต่งอะไรมิกเข้ากันนะครับซึ่ง ถามว่า มืออาชีพไหมที่ทำได้ขนาดนี้ไม่ยังต้องศึกษาอีกเยอะยังต้องศึกษาเรื่องโปรแกรมการตัดต่อนะครับแล้วก็ยังต้องศึกษาเกี่ยวกับเพลงที่มาลง ต้องวางแผนดีๆเวลาเราจะอัดสปอตสักสปอตหนึ่งเนี่ยหนึ่งต้อง เตรียมสคริปต์นะครับสองก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ โปรแกรม เห็นไหมตรงโปรแกรมการ mix เสียงการอะไรต่างๆ3ก็การตัดต่อลงเสียงเพลงลงอะไรนะครับ แล้วก็ไปเปิดตามที่ต่างๆนะครับ แหม โอ้โหวันนี้ ไม่ธรรมดา <laughs> ครับก็ตามติดชีวิตเราในวันนี้ก็จะอยู่ที่การอัดสปอตนะครับอย่างที่เห็นไปข้างต้นอุปกรณ์อัดสปอตของผมเองนะครับถามว่า มีคำถามจากน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าพี่เลือกเพลงยังไง ไม่รู้ ก็คือเราใช้สัญชาตญาณบอกตรงๆนะอะไรที่มันฟังแล้วมันเข้าหูมันฟังแล้วมัน match กับตัวสปอตที่เราอัดเนี่ย ก็โอเลยก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับแล้วฟังแล้วมันได้ว่ารถสปอตรถแห่ พอมีสปอตรถแห่เสร็จ แล้วก็มีเพลงที่มันเข้ากับรถแห่ ก็ลงมือเลย ลงมือเอาเพลง mix เข้าไปด้วยกันเลยก็จบแค่นั้นเองนะครับเป็นสัญชาตญาณเป็นอะไรที่คือ บอกกันไม่ได้อะพูดง่ายๆ จริงๆนะบอกกันไม่ได้ผมอยากจะเขียนเป็นหลักสูตรออกมาว่าการอัดสปอตการฟังเพลงให้มันเข้ากับตัวสปอตเนี่ยจะต้องทำยังไงจะต้องเลือกเพลงยังไงจะอะไรยังไง จนปัญญา ผมพยายามนึกตั้งนานว่าทำไมผมทำได้ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะแต่รู้สึกว่าเราชอบทางนี้พอเราชอบทางนี้เราก็ได้ทางนี้ก็เหมือนกับคนที่ชอบเล่นดนตรี เขาก็จะ หูเขาก็จะอัตโนมัติเลยนะว่าเสียงโดเรมีซอนฟาอะไรเนี่ย อะไรยังไม่จบเลย <laughs> โดเรมีซอนฟาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนะเขาก็จะฟังออกดีดอันนี้ก็ออกดีดอันนี้ก็รู้นะเขาก็จะฟังแบบนั้นก็ใช่แบบนั้นเลยแต่ว่าเราก็ได้ประมาณนี้เหมือนกับว่าเราถ่ายทอดให้ใครไม่ได้เลยแต่ถ้าเรื่องโปรแกรมต่างๆเนี่ยเราถ่ายทอดให้คน อื่นได้แต่ถ้าเป็นเรื่อง ฟังเสียง สูงต่ำฟังเสียงต่างๆเนี่ยเราใช้วิจารณญาณเฉพาะตัวเนี่ยใช้คำว่าวิจารณญาณเฉพาะตัวนะครับถึงจะทำได้ <laughs> ถึงจะทำได้จริงๆนะก็เป็นประมาณนี้จริงๆนะครับเพราะว่าพยายามหาคน ช่วยอัดสปอตอยู่หาคนช่วยแต่ง บางทีเราก็อยากแค่อัดเสียงลงไปแล้วก็ส่งไปที่อีกไฟล์หนึ่งอีกไฟล์หนึ่งก็แต่ง ใส่ mix ใส่ ตัดบางคำที่มันออกตัดช่องไฟออกแล้วก็ลงเพลงให้แล้วก็ไปเปิดได้เลยซึ่งเราไม่ต้องทำ วิธีนั้นเพราะว่าอย่างน้อยก็ใช้เสียงเราแต่ว่าเป็นตัวคนอื่นทำแต่ว่าก็จนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เลย ยังหาคนทำอย่างนั้นไม่ได้ มีแต่ไม่ไหวพี่ ไม่ไหวพี่อยู่งั้นแหละก็เลยบอกอะไม่เป็นไร ทำเองก็ได้ <laughs> ทำเองได้ไม่เป็นไรครับชอบคือชอบอยู่แล้วเรื่องแบบนี้แล้วก็โอเคตามแบบนี้นะครับตามติดชีวิตเราในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องอัดสปอร์ตนะครับวันนี้ทั้งวันเลยก็ถ้ามีอะไรสอบถามกันมาก็สอบถามกันได้นะครับใช้โปรแกรมอะไรอัด มีวิธีการอัดยังไง mix เสียงยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ถามกันได้แต่ว่าไม่ใช่คนเก่งนะแต่ก็สามารถให้ความรู้ได้สามารถช่วยได้นะครับขอบคุณครับ